วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ BYD Tang แล้วก็ในวิดีโอนี้นะ เราจะรีวิวภายในนะ เนี่ย ถ้าคุณสังเกตนะ คันนี้นะ รถมันบัลล่มเลยนะ มันจะสูงกว่าอีจนตุยสัก 10 เซนติเมตรนะ แต่ว่าสั้นกว่านิดหน่อย แล้วก็มีที่เยอะมากเลย คันนี้นะ มันจะต้องเทียบกับ Model X นะประมาณนั้นอ่ะ มันใหญ่มากเลยนะครับ โอเค โอเค แล้วก็เพราะว่าคันนี้นะ มันเป็นดีไซน์จากรถน้ำมัน ข้างหน้านี่นะไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องดูหรอก เราจะเช็คข้างหลังก่อนนะครับ แล้วก็เพราะว่าอันนี้เป็นรถจีนพรีเมียม มันมี kick sensor ฮะเลิศนะสบายดี แล้วก็นี่มีที่ปะเลอะเลยนะ กว้างมากเลยเนี่ย มีกระเป๋าใส่สายชาร์จ แล้วก็ใต้นี้มี อันนี้คืออะไรอ่ะฮะอาวุธเหรอเนี่ย เนี่ยมีที่เยอะมากเลยนะ แล้วก็เบาะข้างหลังนะเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้ แต่ว่าเนี่ยสังเกตนะว่าอันนี้นะถ้าเราเอาขึ้น เดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้องโชว์ฝั่งนี้มั้งถ้าขึ้นนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แปลว่า เบาะข้างหลังเราสามารถที่จะเอนได้นิดหน่อยฮะเลิศก่อนเนี่ย <laughs> รถจีนนี่มีฟีเจอร์เยอะเลยนะเนี่ยฮะมีรถคันไหนพรีเมียมที่เอนได้นะครับ แล้วก็เนี่ยก็มีที่ไว้ครัว แล้วก็อันนี้นะครับเราสามารถที่จะออกได้ แล้วก็ถ้าเราดึงอันนี้นะ <coughs> ถ้าคุณต้องการที่จริงๆอ่ะก็เอานี้ออกก็ได้นะครับ จะมีที่นี่ แต่ว่าเราก็คงอยากจะให้มันอยู่นี่เนี่ยเป็นของฉุกเฉินนะครับ เนี่ยแล้วก็ปิดนี่ แล้วก็เอาของไว้ข้างบนเนี่ยโอเคเราจะเช็คดูว่ามันใหญ่แค่ไหน เนี่ยทางนี้นะครับ 112เซนติเมตรเลยโอ้โห ใหญ่ ฝั่งนี้นี่ 115เซนติเมตรโอ้โหโคตรกว้าง ถ้าขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ มันจะเป็น 130เซนติเมตรนะมันสูงแค่ไหนเนี่ย 73เซนติเมตร แล้วก็ทางนี้นะครับ เป็นประมาณ 83เซนติเมตร โอ้โห แต่ว่ามันสูงนะนั่นน่ะรถตัวนี้มันสูงนะ แต่ว่ามันจะมีขอบนิดเดียวนะ บางคันนี่ขอบสูงฮะอันนี้นี่เป็นประมาณ 82เซนติเมตรนี่มี 12 โวลต์นะ 120 วัตต์ก็เป็น 10 แอมป์นะ ข้างหน้าก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็นี่คงจะเป็น subwoofer แล้วก็เนี่ยตะขอที่จะมัดของนะครับ ข้างหลังนี่นะมันมี 4 อันนะเดี๋ยวเนี่ยเอานี่ไปเนี่ยนะแล้วฝั่งนี้ก็มีนะครับ อันนี้นะแข็งแรงนะเนี่ยเป็นเหล็กแข็งแรงนะผมเคยเห็นนะที่ รถนั้นรถเกาหลีคิดว่าเป็น e-Neo นะเขาใช้พลาสติกนะมันกองแกงอ่ะอันนี้นี่รู้สึกมันแข็งแรงดีที่จะ เอาอะไรของหนักมามัดใส่ได้นะครับ ตอนนี้ผมได้พับเบาะแล้วนะแล้วก็ตอนเราพับเบาะนะมันก็เกือบจะ flat แล้วนะครับแล้วก็ผมก็ขยับ เบาะผู้โดยสารไปข้างหน้าสุดนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะเช็คดูนะว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนฝั่งนี้นะครับ เป็น207เซนติเมตรโอ้โห ฝั่งนี้นะครับ เป็น226เซนติเมตร เอาของอีเคียใส่ได้เลยไม่ต้องการรถพ่วงหรอกซุปตู้อะไรโซฟาอะไรเข้าไปได้แล้วครับอาจจะเป็นทางนี้นะทางนี้นะ240เซนติเมตร คุณไม่ต้องการพิกอัพหรอกคุณใช้คันนี้มีที่ปัดเลอะแล้วคุณต้องการ ที่มากกว่านี้ก็รถพ่วงลากได้ 1,500 กิโลนะครับเนี่ยจะให้ดูนะถ้าเราเข้าไปนี่นะ มันจะมีที่เยอะแค่ไหน เนี่ยขนาดเรานอนถ้าเรานอน อย่างนี้นะครับ เนี่ยให้ขามันอยู่สุดนี่นะเราก็ยังยืด แขนได้เนี่ยขนาดนี้นะเรายังไม่ไปถึงเบาะข้างหน้าเลยนะมันมีที่เยอะมากเลยคันนี้อ่ะโคตรมันเริ่มเลยอ่ะโอ้ เอาตัวนี้จะลองเบาะข้างหลังนะครับ เนี่ย วลา ปีนเข้าไป โอเค มันมีที่ใบแก้วแต่มันอยู่ที่นี่มันน่าจะอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็นี่เป็นลำโพง แต่ว่ามันไม่มีแอร์เนี่ยข้างหลังเนี่ย ฮะ ไม่มีแอร์แล้วเป็นยังไงเนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็ไม่มี USB อันนี้ไม่รู้ว่าน่าจะเปิดได้ไหมไม่ใช่มั้งแปลกนะ ฮะมีกระจกนิดหน่อยแต่ว่า ถ้านั่งอย่างนี้นี่ ก็โอ้โห มันแคบหน่อยนะ <coughs> แต่ว่าถ้านั่งอย่างนี้ <coughs> ถ้ามีเบาะนะ โอ้โห ผม173เซนติเมตร <laughs> แคบ ผมว่า Model X มันมีที่มากกว่านี้นะแต่ว่า Model X มันจะยาวกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะ อยู่ฝั่งนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ ดูวิว แล้วเบาะข้างหลังเนี่ยครับมีที่เยอะแค่ไหน มันเป็นประมาณ133เซนติเมตรก็กว้างดีนะเนี่ย แล้วก็ในนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ เบาะนี่มันสามารถที่จะเอนได้ เรานั่งได้สบาย มีที่เยอะมากแล้วนะ หรือว่าถ้าคุณต้องการขนของเยอะข้างหลังนะครับ แล้วก็เอาเบาะ ขึ้นอย่างนี้ตั้งมากสุดนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะ ขยับเบาะไปข้างหน้า ให้มันมีที่มากสุดข้างหลัง แต่ว่าขนาดนี้นะ ผมก็ยังนั่งได้สบายถ้าไม่ได้นั่งไกลนะครับ แล้วก็ที่ข้างหน้านี่เนี่ยมันก็ยังดีกว่า <laughs> ถ้าเรานั่งข้างหลังสุดนะ อันนี้ก็มีที่เยอะเลยนะเนี่ย แล้วก็มีที่ไว้ของนะครับ อันนี้เป็นแอร์นะครับ แล้วก็ นี่ก็มีลำโพง มีที่ไว้ของนี่ ผมก็ว่ามันก็รู้สึกพรีเมียมนั่นเนี่ย มันคล้ายๆ Alcantara เหรอเนี่ย เนี่ย build your dreams เอ้ย อันนี้เขาก็เปจาก BM เหรอเนี่ย รู้สึกเหมือน BM เลยว่ะ <laughs> แล้วก็นี้นะครับ มี USB A 2 อัน เสียดายไม่มี USB C ในรถนี้ครับ แล้วก็เนี่ยเบาะครับ เป็นอย่างนี้นะ ว้าว ฮะ แล้วก็เนี่ย มีขยับขึ้นได้ทั้งสองสามที่เลยนะครับ นะแล้วก็เนี่ยเปิดง่ายดีนะ บางคันนี่ต้อง เสียบเข้าไปอย่างนี้ อันนี้นี่เปิดง่ายดีเลยเนี่ย ซุปแล้วก็เปิดนี่ เป็นที่ไว้ของ เอาขนมอย่างไว้นี่แล้วเนี่ย ที่ไว้แก้วฮะ พรีเมียมนะเนี่ยฮะดีนะเนี่ย แล้วทีนี้ก็มีอ๋อมีที่ รู้สึกว่ามันแคบนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะเนี่ย ฮะแต่ว่าเราได้เอนหลังสุดนะครับ ถ้าเราตั้งขึ้นนี้ แต่ว่าไม่รู้ใครจะนั่งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ก็จะมีที่น้อยกว่านี้ อ่ะมีสัก2 นิ้ว แต่ว่าถ้าใช้ดีเราก็เอนเลย สบายดี แล้วก็เนี่ยเบาะเนี่ยนะ สบายดี เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มี lumbar support แล้วก็ อันนี้นะครับขยับได้เดี๋ยวต้องออกไปโชว์นะ หลายคันนะมันจะไม่มีอันนี้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะ ยืดได้อย่างนี้นะครับ ให้มันยาวขึ้นสำคัญสำหรับคนที่ขายาวนะครับ ส่วนใหญ่รถเยอรมันมันจะมีนี่นะ คันนี้รถจีนก็ยังมีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก เราสามารถที่จะปรับ พวงมาลัยได้ไฟฟ้าแล้วนะครับฮะ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะที่คุณเห็นเนี่ยนะมันแถมในสเปคนี่แล้วนะ แบบ sunroof อะไรเนี่ยventilated seat ทุกอย่างมันแถมในราคานี้นะครับ แล้วก็มี memory restore แล้วก็ถ้าเรา save Sound effect ก็แถมนะครับ ถ้าเป็น Porsche เราต้องจ่ายพิเศษ ถ้าเราจะมี Sound effect D rack เนี่ย ภายในก็ รู้สึกดีนะครับ เนี่ย อันนี้มีปุ่มที่เปิดท้ายหลังนะครับ เนี่ยมันจะมีไฟเนี่ยนะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวลองปิดประตู เสียงดีกันเนี่ย ฮะ รู้สึกพรีเมียมนะ ฮะ เนี่ย มันก๊อปปี้ BM รู้สึกเหมือนหมุน BM เลยนะ ก็ดีว่าคนจีนมันก๊อปปี้ของดีจากรถเยอรมัน <laughs> แต่ว่าอันนี้มันน่าจะมี ที่ปรับแค่นี้นะ เราต้อง อย่างนี้ อันนี้ปิด แล้วอันนี้เปิดนะครับ แล้วก็อันนี้มีที่ไว้แก้ว ปิดฝาแล้วนะครับ ที่เปลี่ยนเกียร์ มีปุ่มอะไรอะไรหลายอย่างที่นี่นะครับ อันนี้เป็นปรับ cruise อันนี้เป็นsnow mode แล้วก็มี eco sport เนี่ยจะให้ดูนะตอนนี้เราอยู่ใน sport mode นะ แล้วก็ถ้าเราอยู่ใน eco mode นะครับ มันจะ limit ประมาณ 230 กิโลวัตต์ ถ้าใช้ sport mode เราจะได้ 360 กิโลวัตต์นะครับตัวเท่าไหร่นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น snow mode ตัวอะไรไม่รู้นะ อ๋อ มันมีหิมะอะไรขึ้นมา โอ้ เลิศวันนี้โอ้ Jingle bell jingle bell โอเค แล้วก็ course นะ มี larger แล้วก็มี standard มันจะน้อยหน่อย ผมก็จะให้มันอยู่ที่ larger ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็มีที่ไว้ของ เนี่ย อันนี้ก็มี USB A 2 อัน แล้วก็มี micro SD slot แล้วก็มี 12 โวลต์ ก็มีที่ไว้นะ แต่ว่าอันนี้นะครับ มันปรับไม่ได้ แล้วมันจะต้องอยู่อย่างนี้นิ่งเลยแล้วมันปรับไม่ได้นะครับ นี่นะ ไฟนี่นะผมว่าดีนะ มันสว่างดีนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอก เนี่ยเห็นไหมที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยนะ กลางคืนนะมันจะเปิดเหมือน BM แล้วนะ ก็ปีจาก BM นะครับ แล้วมันไฟนี่แหละมันจะอ่อนๆ มันจะทำให้เราเห็น แถวนี้นะครับ ฮะ แล้วก็เบาะนี่นะดูสิ เบาะมันสบายนะ ผมได้ใช้เวลาเยอะแล้วนะในเบาะนี่นะ แล้วก็ไม่ปวดหลังเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูนะ โอเค เราเข้าไปในนี้ Home เอ้ย เราเข้าไปในนี้ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้เราเปิดแอร์นะครับ แล้วก็มันมีโหมด OnlyFans นะ <laughs> มันจะปิดแอร์แล้วก็เปิดแต่พัดลมถ้าจะประหยัดไฟฟ้านะครับ เราก็จะปรับไป auto เข้าไปในนี้ ถ้าเราจะเปิด เครื่องอุ่นเบาะกับ พัดลมมันไม่ได้ ส่วนใหญ่นี่มันจะเป็นแต่ B เอ้ยมันจะเป็นเบนซ์ที่มันสามารถที่จะเปิดเครื่องอุ่นกับนี้ได้ ถ้าเราเปิดนี้นะ สบายดีแล้วนะ seat ventilation ตอนนี้ก็มี air purification นะ ข้างนอกเป็น2จุดเป็น PM 2.5 นี่เป็น โอเค แล้วกดอย่างงี้ มันจะ clean ข้างในไหมเนี่ย ฮะ มันจะเป็นศูนย์ไหม จะปิดนี่ก่อน อันนี้มันเหมือน Bioweapon Defense Mode ของ Tesla เนี่ย อ้าวมันก็ไม่ต่างกันเลยนะ ฮะ นั่น <laughs> Made in China เออโอเค โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวเช็คดูนะ ที่นี่นะ มีที่เยอะไหม โอ้โห มีที่เยอะมากเลยอะ สบายมากเลยนะครับ คันนี้อ่ะเนี่ยเบาะนั่นนะนั่งสบายดีเลยผมชอบนะเนี่ย ฮะ คิดดูสิ รถจีน แต่ว่าพรีเมียมหลายอย่าง รู้สึกเหมือนขับรถ เยอรมันเลยประมาณนั้นนะแล้วก็เนี่ยจะให้ดูอะไรอย่างนะ ที่มันลดนะ ถ้าเรา เปิดใส่ drive นะครับ แล้วเราเปิดไฟเลี้ยวนะ อันนี้มันจะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ ทางที่เราจะเลี้ยวอ่ะ เราจะได้เห็นว่าล้อมันอยู่ไหน เราจะได้ไม่ไปโดนใส่ขอบฮะมันโลดแค่ไหนอ่ะฮะเอ้ยเอ้ยหายไปไหนแล้วโอเคต้องเปิดไฟเลี้ยวเอง เลิศว่ะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ โอเค ถ้าเรา ถอยนะครับ เนี่ย ตอนปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเรากดครั้งหนึ่งนะ มันจะกลายเป็น transparent และตอนนี้นะครับ มันเห็นผ่านรถ มันรู้ว่าใต้รถมันเป็นยังไงอะ มันรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ มันรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ Ancient Chinese secret เนี่ย tech จีนอะโคตรดีเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้ำน้ำน้ำหรืออะไรเนี่ยน้ำน้ำจากแอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ย โคตรเลิศเลยนะฮะมันมีกล้องใต้รถเลยนะฮะมันทำยังไงอ่ะฮะบอกมาสิ <laughs> โอเค BYD Tang ตอนนี้คุณได้เห็นแล้วนะว่าคันนี้นะครับมันใหญ่มากแล้วนะฮะมีที่เยอะแล้วก็ลากรถพ่วงได้เอาของไว้ข้างบนเนี่ยนะครับ ภายในก็ดีนะโอเค มันไม่ได้ดีเท่ารถเยอรมัน มันไม่ได้รู้สึกพรีเมียมเหมือนรถเยอรมัน แต่ว่ามันก็มีฟีเจอร์หลายอย่างนะ เช่นเบาะ ventilated seat มีที่เยอะมี 7 เบาะ มีอะไรแบบ แล้วก็อย่าลืมนะว่าคันนี้นะมี 509 แรงม้านะ all wheel drive ก็ถ้าเรา ลองเทียบดูนะว่า คันนี้อ่ะเราได้แค่ไหนแล้วก็เทียบกับราคานะที่นอร์เวย์นะคันนี้คุ้มค่ามากเลยนะครับ ถ้าเทียบกันนะ e-tron ตุ้ย 50 มันจะต้อง แพงกว่านี้นะ ถ้าเราเริ่มสเปคว่าเราจะเอาทุกอย่างอ่ะจะมีเบาะอะไรปรับไฟฟ้ามีอะไรทุกอย่างมันจะแพงนะ ถ้าเป็น ID3 ID4 ID4 ID5 หรือว่า Enyaq ถ้าเราเริ่มสเปคหลายอย่างมันก็จะแพงเท่ากับคันนี้ แต่ว่าคันนี้มันใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ นั่นแหละแล้วก็ เร็วด้วยอ่ะมีแรงเยอะด้วยนะ all wheel drive อ่ะก็แปลว่าคันนี้นะมันดีมากเลยนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ